ตอนนี้พี่แน็กยอมแพ้ไปแล้วนะคะ ยาดมไหม
หล่อจริงๆนะเนี่ย โกติตากาเสือยยนะคะโกติตากาเสือยยนะคะ
สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
สาล
เฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริง
หอมมากมากจริงๆนะเนี่ย
เว้นไปบางบอน เว้นไปบางบอนสาวๆนางงอน
Okay, you go to my room. You go to my room.
อะไรนะ
Charlie, you go to sleep. My room, room, room. Yes, yes, no, no, no.
อะไรนะ
Yes.
อะไรนะ
You go to my room now.
โอ้แรงมันมาดิให้ให้เว้นเว้นเว้นโคไม้ลุง
You, you need rest.
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
Heart, Kokunka, thank you. Let's go. You go to my room. I work.
โคไม้ลุง
ปิดไลฟ์เลยเปล่า
<laughs> ฮาร์ท ขอบคุณค่ะ thank you.
ไอ้เบ๊ก มึงเปิดเพลงไม่เกรงใจคนป่วยเลยห่า กูเนี่ยแดกผงซักฟอกไปผงซักฟอกสาหัวใครก็กินเปิดเพลงตั้งแต่เริ่มยันจบ
ทุกคนกระเป๋าลายพีเฮียลายพี่มีลายพันดาลายอู
ฮะ แป๊บ again อะไรขี้ยา
เสื้อสวยสองร้อยเก้าสิบเก้ากางเกงสวยสามร้อยเก้าสิบเก้ากางเกง limited เก้าร้อยเก้าสิบเก้ากางเกงมีมอนรุ่น。